สวัสดีครับแม่พี่น้องทุกคนครับพบกับผมครับรถดำเมืองสกลนะครับ นี่ก็ มาจากในเมืองเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้มีงานช่วงบ่ายครับลูกลังเที่ยวนึง อยู่กับเจ้าซันนี่ครับตัวใหม่ นะครับตัวซันนี่ตัวSY 31354ครับตัวนี้ ตาพิเศษ นี่ผมมาคนเดียวนะครับมีงานเที่ยวหนึ่งครับบ่อลูกรังนี่ไกลนะครับอยู่นครพนม อยู่แถวๆอองยางครับยังไม่ถึงอองยางเท่าไหร่ครับแต่เกือบถึงแล้วแหละแต่ก็ ตีนนครพนมครับ คือ NPR ครับตัวนี้มา120มั้งคันนี้ถ้าจะไม่ผิด นี่รถแถวนี้นะครับผมก็ไม่รู้นะจากเขาหรอกครับ ผมก็มาคนเดียวมาเจอกันที่นี่ครับก็ขออนุญาตถ่ายคลิปไปแล้วกัน โอ้ลูกรังเปียกครับแถวนี้ ปกติผมไม่ได้เอามาบ่อนี้นะครับผมมาอีกบ่อหนึ่งนะอันนี้มาโซนนี้บ่อนั้นไม่ตักครับ บ่อนั้นจะอยู่ใกล้กว่านี้นะครับแต่ไม่ได้ตักดินนะครับ ยักษ์ขึ้นไม่ไหวครับ เดี๋ยว โอ้ใช่6 สูบนั่นแหละครับวันนี้ ฟังเสียงน่าจะ6 สูบนะครับ โอ้โทโบฮะ โทโบนะครับพี่น้อง เงียบพังดังวิ่งครับ ฉายาครับ เงียบพังดังวิ่ง เหมาะครับเหมาะครับโอ้อยากได้นะครับ ครับเดี๋ยวลงมาดูว่าตักไหมครับ ผมมาจากผู้โซ่น้อยของผมนะ อันนี้แตะกอนจะเป็นจำได้ไหมครับในคลิปผม แตะกอนจะเป็นวอลโว่นะครับตัว 210B นะครับคันนั้นแกซื้อมาใหม่ครับวันนี้เป็น ซันนี่นะครับตัวนี้ น่าใช้นะ ที่ผม ดูการเขาราคาก็ถูกนะครับ ดินสวยอยู่นะครับแต่เปียกครับ มุงกี่เล็กเนาะ เอาดูสิ ล็อกไอ้ล็อกกี้ครับมาแล้ว รถไม่แรงครับผมก็แค่ฟูโซ่ตัวน้อยๆนะครับจะสู้ทักหนืดๆเขาได้ไหม โอ้เปียก หน้าฝนนะครับโอ้มีลายแยกมาด้วยนะครับ คันนี้ โอ้สวยอยู่เม็ดเล็กอยู่ แต่เปียกนะ อาทิตย์ละเที่ยวนะครับลูกรังช่วงนี้ก็หายากแล้วรถเยอะครับแถวบ้าน ก็ตามธรรมเนียมครับรถละพันนะครับแถวบ้านผม โอ้สวยครับรถใหม่ครับนิ่มมากเลยครับรถใหม่ ใหม่อะไรก็ดีหมดแล้วครับ เงียบ เมื่อกี้ไม่มีดังเลยครับ ถ้าเป็นรถเก่าฝั่งนู้นเนาะโห ก็เห็นกันนะครับคันนั้นของ โซนทาง พลแก้วนะครับทางนั้นอันนี้ก็พลแก้วเหมือนกันครับแต่ติดเขตนครพนมครับแต่ผมข้ามเขตนครพนมมาแล้วนะครับ ก็บ่อแถวนี้เยอะนะครับเพราะอยู่นานแล้วครับเป็นเดือนแล้วอยู่นี่ ก็ได้รถใหม่มายืนบ่อลูกรังนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ รถใหญ่ รถเล็กแบบผมไม่ไหวแล้วครับแต่ได้มันได้ไหมครับมันก็ได้เลยครับเพราะผมก็ตักดินใส่ดำปกติแหละ แต่ว่าผมก็ไม่มีบ่อนะครับไม่มีใครรู้จักเลย ถ้ามีคนรู้จักสักหน่อยก็โอ้น่าจะดีนะครับมีบ่อดิน ดูกันว่าออกได้ไหมครับ ไม่ได้เหยียบนะครับ ไม่ได้เหยียบเลยครับไปแล้วครับ ฟังเสียงนะครับ ไม่ค่อยได้เหยียบเหยียบนิดเดียวครับไปแล้วครับ ผมกำลังพุโซ่ครับมาครับพี่น้องครับ คิดเอาครับไม่ได้ดันตูดนะครับนี่ ลื่นครับลื่นครับ ลื่นแล้วลื่นแล้วไอ้ยะ เป็นไงครับพี่น้อง ผมกำลังพุโซ่ครับ ไปแล้ว สบายสบายครับ กินหมูครับแบบนี้ อยากเจอบ่อหนึ่งนะครับยังไม่เจอนะ สับสองครับ ถ้าได้10 speed ยิ่งแรงฮะ นะครับคุมกำลังผู้โซ่ครับดูเอาครับ ว่าเป็นไงครับ เหมาะนะครับผม วางแผนอยู่นะ ว่าอยากปั้นอีกสักคันหนึ่งครับถ้ามีตังมีอะไรดีๆครับถ้าได้ทุนดีๆครับซื้อแคนเตอร์มาสักคันหนึ่งครับ สภาพดีๆหน่อยครับ ยัด ไอเครื่องตัวเดิมตัวนี้ตัวที่ผมใส่นะอัดเทอร์โบอีกเข้าไปโอ้โห ผมว่าสุดยอดนะครับ เอาแบบเต็มระบบนะครับระบบทิฟฟี่ระบบ เบรกระบบคลัตช์ลมเอาแบบเต็มระบบเหมือนรถใหญ่นะครับ แต่นี้อันนี้แค่เครื่องนะเครื่องกับเกียร์นะครับ เน้นเครื่องกับเกียร์แค่นั้นนะครับดูกำลังครับ ชิวๆครับ สังเกตNPR คันก่อนนะครับหน้านั้นนะครับ มันยัง เหยียบออก แทบจะออกไม่ค่อยได้ครับอันนี้ เบาๆครับ ทดลองครับเบาๆออกไม่ได้ดันนะครับไม่ได้ดันตูดนะครับเมื่อกี้ไม่มีการดันตูดนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝาก ติดตามหน่อยนะครับนี่คือ เริ่มลงคลิปแล้ว <laughs> หาตังค์ซื้อรถแล้วจะได้ตังค์เหมือนเขาไปซื้อรถใหม่ๆเหมือนเขาไหมเนี่ย เพราะว่ารถใหม่ก็ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าปั้นรถเก่าไว้ใช้ดีกว่าครับไม่ครับ จัดที่แรกว่าพ่ออยากขายคันนี้อยู่นะแต่ว่าผมบอกไม่อยากขายดีกว่า ใช้นี่แหละดีครับ ปั้นเอาเนาะ ทีนี้ก็ขอขอบคุณครับเดี๋ยว ยาวเกินครับ ขอบคุณครับ